เฮ้อเป็นสายฟรีนี่อยู่ยากจริง ใครเปิด Gacha ไม่ได้ มีปัญหาระหว่างเปิด regen Gacha กรุณา restart แอปนะครับผม นะครับ มาแล้ว โอ้โห ดูซะ มีสองแบบครับ Gacha สามร้อย ruby เปิดหากบแดงครับ สี่บวกหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่การันตีเจ็ดดาวให้หนึ่งตัว ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะได้เจ็ดดาวหนึ่งตัว แล้วก็ห้าดาว <laughs> ที่เหลือเป็นห้าดาว ส่วนอีกฝั่งครับตัว limited มาสองครับ รู้สึกว่าจะเปิดได้แปดดาวกันหลายคนเหมือนกัน อืม ซึ่งก็คิดหนักอีกเหมือนกันครับ ทั้งสองอันมีให้เปิดถึงสิ้นเดือนนะครับ ทั้งตัว limited แล้วก็กบแดง แต่เพิ่มโอกาสสามเท่าให้กับฝั่งนี้นะ ได้ตัวใหม่แหละ New Ranger เพิ่มโอกาสสามเท่า ที่จะจับได้ ส่วนจะจับได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแต่ดวงแต่รูบี้ที่มี close ซึ่งก็อยากได้เหมือนกันนะ อ่า ผมก็ยังหาข้อมูลไม่ได้เลย แต่รู้ไอ้ตัวนั้นน่ะ ในทีมเขาก็บอกมาอยู่แหละว่า skill ประมาณมงอ่ะ คิดในใจก็น่าจะเป็นมงอีกตัวหนึ่งอ่ะ เพราะใช้แร่เยอะ และ skill splash กว้างครับ อ่ะ วันนี้เราจะเปิดอะไรกันดี ขอสวนกระแสแล้วกันครับ สามร้อยไม่ถึงอยู่อยู่แล้วล่ะ ถ้าจะเปิดอันเนี้ยได้อันเดียวไง อยากได้เหมือนกันนะแปดดาวมันก็หลุดมาบ้างเหมือนกันนะ เขาน่าจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์แหละ อาจจะสัก เปิดครั้งหนึ่งอาจจะโอกาสสักสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะที่จะได้แปดดาว แต่ถ้าไม่ได้เลยแล้วหลุดตะกากมา ผมก็ไม่พัฒนาสักทีนะ ฉะนั้นขอสวนกระแสครับ เปิดเกียร์ <laughs> ขออภัยนะครับ ขอสวนกระแส ที่แรกคิดว่ามันจะมีอีเวนต์อะไรมาให้ก็ยังไม่มีครับ ก็อาจจะสักพักก็คงจะมีเจ็ดดาว limited สี่ off อะไรพวกนี้แหละ เดี๋ยวก็มี แต่ตอนนี้ยัง เราก็จะเปิด Accessory ด้วยครับ อย่างที่ว่าเราจะเน้นสาย Agility ครับ ซึ่งตัวใหม่ก็ Agility อีกไง เราก็โอ้โหอยากได้เว้ย ไม่เป็นไร ถ้าอยากได้มากๆเดี๋ยวไม่อยากเติมอีกเออสับสนเออ สายฟรีครับ พี่เป็นสายฟรีแล้วเนาะ จ่ายไม่ไหว โอเค เปิดนี้ไม่ได้สองรอบไง Accessory นะ เราจะเน้นเพิ่มโอกาสติดคริหรือหลบหลีก อะไรพวกนี้ครับ น่าจะมาทางพวกนี้มากกว่า ส่วนเพิ่มความแรงในการตีก็พอมีตัวบ้างละ อันเหลืออันอื่นดี อันนี้แหละ อ่ะ เริ่มไปครับครั้งแรก อ่ะเฮ้ย สายฟรีแล้วนะเว้ย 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 ขอกองที่หน่อย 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 ครั้งที่หนึ่งครับ อื้อหือ ของเหลวหลอม ห้าอัน เซฟภาพไม่ทัน สามดาวนำมาแล้วว่ะ หลบ skill กับเพิ่มการใช้ skill ครับ โอ้โห สามดาว อื้อหือ เพิ่มหลบหลีกครับ และเพิ่มและโจมตีเวทครับ อือหือ เพิ่มหลบ skill ครับ และเพิ่มการเวทครับ เอ๊ะ การกายภาพครับ สีดาวมาแล้วครับ สีทองด้วยครับ โอ้โห ใช้ได้ เพิ่มติด skill ครับ แล้วก็เพิ่มหลบ skill ครับ อืม มาแปลกๆก็โอเคอยู่นะ สีทองด้วย สามดาววนมาอีกแล้วครับ โอ้โห มันไม่เจ็บ เจ็บไม่ต่างกันเลยเนี่ยวะ อ่ะ อันสุดท้าย ฮึด โอ้โห สามดาว โอ้โห แม่งสุดยอดจริงๆ โอ้โห แล้วเขาเปิดกันได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห หลุดสีดาวสีทอง นี่ก็ทองหรือเปล่า โอเคครับ ถอยก่อนดีกว่า ถอยก่อน ถอยเลย หรือว่ามันหลอกตา สักครู่ครับ สักครู่ครับ โอ้ย หกดาวกู หกดาวกูอยู่ไหน หกดาวของผมอยู่ไหน ทำอย่างนี้แล้วจะเล่นอย่างไรออกได้ไง ไททองสองอันครับ สองอันสุดท้าย อือหือ สุดๆเลยครับ นี่ยังไม่ได้กับเขาเลยใช่ไหมเนี่ย ได้ห้ามาอันเดียว กับเขาก็ไม่ค่อยมีใครเปิดละมั้ง เราก็กะตั้งตัวด้วยตรงนี้นะ พอเปิดตัวใหม่เดี๋ยวก็ผมก็ต้องนั่งอัพอะไรเงี้ย มันไม่ทันใจ แต่เศษไอเทมอะผมมีเยอะแล้ว โอเคครับ ครั้งที่สอง <sighs> อึส โอ้ มาครั้งแรกใจแป้วแล้วครับ ขอเซฟภาพหน่อยดิ โอเค โอ้โห อือสี เพิ่ม critical damage ไม่ดีเลย เป็นเพิ่มแต่ critical โอกาสติดคิก่อนไม่ได้เหรอ สามอีกแล้ว อืม เอ้ย สามอีกแล้ว โอ้โห สามอีกแล้ว โอ้โห ดู อือ เออ สุดเซ็งเลยครับผม โห หมดตูด ตูดก็หมด โอ้โห <laughs> เส้นเนื้อประดาตัวครับ ไม่ได้เก่งขึ้นเลย หมดไปสองร้อยรูบี้ เราไม่ได้เก่งขึ้นเลยครับ โอ้โห เศร้า เครียดเลย ก็ ก็ดีเหมือนกัน ก็ทำให้เรารู้ว่า เมื่อมันไม่ออกก็อย่าไปเติมมันครับ เล่นเท่าที่มีครับ คือมันแบบเหมือนเราเวลาเล่นพนันใช่ป่ะ ยิ่งเสียยิ่งเพิ่ม ยิ่งเสียยิ่งเพิ่ม มันก็ยิ่งหนักกว่าเดิม ก็ถ้าแบบเราเล่นไปแล้วเริ่มเสีย เอ๊ะ เสียอีกแล้ว เล่นแล้วเสียอีกแล้ว ซื้อหวยสามงวดไม่ถูกสักที ก็เลิกดีกว่า เลิกซื้อซะครับ เล่นเท่าที่มีไป เป็นตัวอย่างให้ดีแล้วนะ โอ้ เซ็งอ่ะโหกะพลิกชีวิตเลยนะเนี่ย แม่งออกมาให้เราอย่างนี้ โอเคครับ ไปดูกันไอเทมอะไรที่พอจะปวดหัวได้บ้าง เกรดครับ มีห้าดาวอยู่ไหมเออ เดี๋ยวอัพอันนี้ก็ได้ปะ แต่อันนี้ก็ใช้ได้นี่ใช่ไหม เพิ่มใช้ skill แล้วก็เพิ่มหลบ skill หลบ skill หก สี่ ยี่สิบสี่ หก หก สาม หก ยี่สิบเจ็ดจุดหก ครับ เพิ่มโอกาสหลบ skill ยี่สิบเจ็ดจุดหก ก็เยอะนะ นี่ก็ตีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ไปครับ หก สาม สิบแปด เพิ่มโอกาสใช้ skill อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ลบอีกสักหกก็ สิบสี่ สิบแปด เหลือ สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เยอะเยอะก็เหมาะกับเป็นสีทองของ เฮ้อดาว ก็คงใส่ให้ agility agility ที่ <laughs> หมดแรงอยากกลับไปนอนแล้วอุตส่าห์รอ โอ้โห ว่าเราก็จะกลับมา happy แล้วนะ เล่นกันอย่างนี้เลยอะ แต่ก็ดันไอ้นี่ขึ้นห้าดาวดีไหม สุ่มเป็นอันอื่น จะดีไหมล่ะ จะดีเหรอ <laughs> ประชดชีวิตเหรอ นี่เพิ่มติด skill ใช่ป่ะ แล้วตีเวท ได้ตีกายภาพ ก็น่าสุ่มนะ ขึ้นไปก็ได้สาม orb นะ และอันนี้ล่ะ หลบ skill move speed วิ่งเร็ว และกันเวทครับ เอ้ย กันกายภาพ หกห้า สามสิบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หลบ skill สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ move หกสิบหก โอ้โห เยอะนะ move หกสิบหก แล้วก็กันกายภาพ กันกาย เออ ก็ถูกแล้ว เท่าไหร่ สองร้อยคูณหก เกือบ เกือบพันสองครับ อือหือ เอาอะไรดี อัพอะไรขึ้นดี หรือสุ่มอันใหม่ โอเค ไหนๆก็จะเจ็บแล้วครับ สุ่มกันอันใหม่กันเลยครับ มันจะยิ่งเป็นการลงทุนที่เจ็บตัวหรือเปล่าวะ ขอเปิดดูก่อนครับ มี มีสี่ดาวแรงๆอีกกันไหม พูดตรงๆคืออยากได้หกดาวนั่นแหละ แต่อย่างน้อยก็มีห้าดาวไว้เล่นๆบ้าง คืออยากได้ของดีๆนั่นแหละ แต่จะเอาอันนี้ดี ใช้ skill แล้วก็ตีเวท สุดท้ายก็มีแค่นี้นะ โอเค อันนี้แหละครับ เราจะ up ขึ้นเป็น skill use rate ใช้ skill ว่ามันเพิ่มใช้ skill มันมีอันอื่นที่เราเพิ่มได้อีกนะ อ่ะ ตอนนี้ผมถือว่าผมขาดขาดสติแล้วกัน <laughs> กดแม่งไปเลย แพงมาโอ้ย อ่ะครับ ค่าเจ็บตัวด้วยกันครับ ไป เราไปลุยด้วยกัน ฮึส ดึนดึนดึนของดีที่ห้าดาวดีๆ เพิ่ม critical damage ครับ โห และเพิ่มหลบ skill ครับ แล้วตีกายภาพครับ ไม่มี ruby ให้เปลี่ยนหรอกว่ะ รีใหม่ได้เหมือนกันนะ เจ็บไปแล้วครับ เราต้องเสียค่าถอดออกมาด้วยใช่ใช่ไหม ตี ตีธรรมดาก็โอเคอยู่นะ Critical Damage ก็ต้องใส่ให้สายติดขีครับ ซึ่งน่าจะแรงอยู่เหมือนกัน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพิ่มเป็น สี่ร้อย กว่าเลย แล้วก็หลบ skill ครับ หลบหลบ skill นี่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้ยโหดเหมือนกัน อ่ะ รีมูฟออกครับ ใส่ให้ตัวอื่นดีกว่า <sighs> ต้องร้องเพลงเก่า อย่าร้องเลย เพิ่มติด skill เพิ่มหลบ skill โอเคครับ เรามีอะไรให้ทำลายอีกไหม กำลังมันมือ มีแต่สามดาวครับ อยากแบบสี่ดาวขึ้นขึ้นห้าดาวอะครับ มันจะได้ลุ้นหน่อย แต่สองแสนห้าก็ไม่ไหวนะ แพงโคตรเลยอะและสุ่มออฟใหม่นะครับ อย่างที่เห็นคือเจ็บ <laughs> เจ็บแล้วไม่จบด้วย เพิ่มตีกาย โอ้โห เส้นเนื้อประดาตัวจริง อะครับ มีอะไรใหม่บ้าง ไม่อยากพูดเลยว่ะ แต่พิเศษยังลงได้อยู่นะครับ ใครโชคร้ายก็อาจจะได้ลุ้นกบแดง เออ กูโชคร้ายเลย <laughs> กูอยากได้กบแดงชดเชยมาก ต้องลงสามครั้งก่อนนะครับ อันดับก็จะรีแรงให้ใหม่ แล้วก็อาจจะได้รับ reward มาเปิดเอาสามดาวมากขึ้นด้วย โอ้โห ไม่ต่างกันเลยนะ อันไหนก็พอกันเลย ก็ดีครับจะได้ไม่เติม คือมันเปิดไม่ได้ของดีไง เติมไปก็ ไม่คุ้มเสี่ยง น้องคนไหนเปิดได้ของดีจะเปิดต่อ หรือพอใจแล้วก็แล้วแต่ แต่คนไหนเปิดได้ของไม่ดีก็แนะนำจุดครับหยุดเลย อย่าเสียเงินเพิ่ม แสดงว่าดวงยังไม่มาครับ ประมาณนั้นนะ นอกจากเงินเหลือก็แล้วแต่ชีวิตของคุณ โอเค วันนี้ก็ จบเรื่องเศร้าที่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ